สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพาทุกคนมาดู Tower Light ตัวใหม่นะคะจาก Milwaukee ค่ะ MX FUEL Tower Light นะคะเป็นแบตเตอรี่ MX นะคะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะเริ่มจากล้อค่ะตรงนี้มีล้อขนาดใหญ่2ล้อนะคะพื้นที่ขรุขระเข้าถึงยากนะคะสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะคะตรงนี้นะคะมาพร้อมกับด้ามจับ4ด้านนะคะสามารถจับถนัดมือนะคะน้ำหนักตัวนี้นะคะอยู่ที่50กิโลผู้ใช้สามารถขนขึ้นรถกระบะได้นะคะตรงนี้ขานะคะสามารถ กดใช้งานได้ง่ายๆติดตั้งได้ง่ายๆเลยนะคะตัวนี้ แค่นี้ก็กางขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งขาตัวนี้ค่ะสามารถทำให้ Tower Light ตัวนี้นะคะต้านทานแรงลมนะคะได้ถึงความแรงที่55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นแข็งแรงแน่นอนนะคะ มาดูด้านนี้กันบ้างนะคะตรงนี้จะมีปุ่มกดเปิดปิดนะคะแล้วก็มีปุ่มปรับขึ้นและลงนะคะเราปรับขึ้นมานะคะ โคมไฟปรับขึ้นลงด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะคะง่ายมากๆเลยโคมไฟเป็นแบบ LED นะคะความสว่างแบบ True View แสงธรรมชาตินะคะมาด้วยกันทั้งหมด4โคมด้วยกันค่ะ สามารถปรับใช้งานได้อย่างอิสระเลยนะคะ ตัวนี้ ถ้าปรับเป็นลักษณะนี้ก็จะให้ความสว่างแบบสปอตไลท์นะคะ ปรับขึ้นได้เลย เสาไฟนะคะสามารถยืดได้สูงสุดถึง3เมตรค่ะ เรามาดูที่ความสว่างกันบ้างนะคะสามารถปรับได้3ระดับค่ะ 1 2 3นะซึ่งความสว่างนะคะอย่างที่บอกก็คือเป็นเทคโนโลยีของ Milwaukee นะคะความสว่างแบบแสงธรรมชาติ True View นะคะความสว่างนี้นะคะสามารถให้ความสว่างสูงสุดได้ที่ 20,000 ลูเมนสำหรับการใช้งานแบบใช้แบตเตอรี่นะคะทุกคนจะเห็นตรงสายตรงนี้นะคะตรงนี้สามารถใช้งานแบบมีสายได้เสียบปลั๊กได้นะคะซึ่งก็จะให้ความสว่างที่สูงขึ้นไปอีกนะคะสูงสุดถึง 27,000 ลูเมนด้วยกัน ตัวนี้นะคะสามารถตอบโจทย์การใช้งานสำหรับผู้ใช้นะคะที่ต้องการความสว่างมากๆในการทำงานนะคะและเคลื่อนย้ายสะดวกน้ำหนักไม่มากนักค่ะผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปชมตัวสินค้าจริงได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Milwaukee ทั่วประเทศนะคะสำหรับวันนี้ฝาก Tower Light ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ